สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ตอนนี้เราก็มาถึง EP ที่ 9 และ 10 ของซีรีส์เรื่อง King the Land กันแล้วนะคะ หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาจูบกันอย่างดูดดื่มแล้ว พอสถานการณ์เนี่ยกลับมาปกติ ทั้งสองคนก็ได้มานั่งทานอาหารและพูดคุยกันต่อ เขาก็ได้บอกว่าผมเนี่ยอยากจะทำเมนูเด็ดให้คุณแท้ๆ ซึ่งเธอก็บอกว่าในบรรดาอาหารที่ฉันเคยทานมา มื้อนี้อร่อยสุดบรรยากาศก็ดีที่สุดเลยคราวหน้าฉันจะเป็นคนโชว์ฝีมือทำอาหารให้คุณแทน ฉันจะทำก็ต่อเมื่อวันที่คุณดูน่ารักที่สุด ดูแล้วคู่นี้เขาคงจะตกลงเป็นแฟนกันแล้วล่ะ ภาพก็ตัดมาที่โอพยอง วันนี้ทุกคนก็ได้มาฉลองให้เธอสำหรับการเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า เพราะหัวหน้านะคะได้บอกว่ายอดขายสินค้าบนเครื่อง มีผลต่อการเลื่อนขั้นที่สุด โอพยองเนี่ยได้ยอดขายอันดับหนึ่งทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีม แต่เหมือนว่าจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะคนที่หัวหน้าได้เลื่อนตำแหน่งกลับไม่ใช่โอพยอง แต่เป็นมีนาสาวผมสั้นซะงั้น เล่นเอาโอพยองนะคะ ผิดหวังแล้วก็ไปไม่เป็นเลย แถมมีนายังพูดอีกว่าขอโทษที่คนอย่างฉันเนี่ยบังอาจแซงหน้ารุ่นพี่ผู้สูงส่ง อิจฉาก็พูดมาเถอะ ยิ่งทำเท่เนี่ยยิ่งดูน่าสมเพชโลอุนก็ได้มาถามนะคะว่าคุณโอเคหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่เลย ฉันอายชะมัดที่ตั้งความหวังเอาไว้ เขาก็ถามว่ารุ่นพี่จำที่เคยบอกได้ไหม ว่าฉันน่ะชอบแค่การบิน เขาว่าคนเรามักจะสับสน ระหว่างสิ่งที่อยากเป็นกับสิ่งที่อยากทำสิ่งที่รุ่นพี่อยากทำก็คือเที่ยวบินที่งดงามไม่ใช่หรอ ซึ่งเธอก็บอกว่าถ้าฉันได้เป็นหัวหน้า มันก็น่าจะงดงามกว่านี้หรือเปล่า เขาก็พูดสวนว่าแต่ตอนนี้ก็เจ๋งมากอยู่แล้ว ผมจะเป็นลูกเรือที่ดีเหมือนรุ่นพี่ให้ได้ ผมเห็นรุ่นพี่แล้วก็มองอยู่ตลอด รุ่นพี่ทำสุดความสามารถเสมอ เพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยสบายและก็ปลอดภัย เทียบกับคำว่าหัวหน้าลูกเรือโอพยองเจ๋งกว่าอีก วันต่อมาพระเอกก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องแถมฉีดน้ำหอมเสร็จสรรพเพื่อหวังว่าจะไปเจอนางเอกแต่เช้า ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์เขาก็แกล้งดึงตัวเธอเข้ามาใกล้ๆ แต่เธอก็พยายามทำตัวให้ปกตินะคะ เพื่อไม่ให้ใครเห็นและก็จับได้ เลขาโนก็หันมาถามว่าอะไรกันเนี่ย หน้าตาอิ่มสุขแทบตายแบบนี้ มันต้องมี something อะไรแน่ๆเลย แปลกจริงๆเลยนะ ปากฉีกถึงหูแล้วเนี่ย พระเอกจึงไล่ให้เลขาโนนะคะออกไป เขาจะได้อยู่กับเธอแค่2คน เขาจะขึ้นไปส่งเธอข้างบน ซึ่งเธอก็บอกว่าฉันน่ะไปคนเดียวได้ เขาจึงอ้อนก็ไม่อยากปล่อยให้ไปคนเดียวไง ระหว่างเดินจะถึงห้องทำงานของนางเอกนะคะ เธอก็ได้บอกว่าให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งหน้าไม่ให้เดินมาส่งแล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าเข้าใจแล้วล่ะ และค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเธอ ตอนแรกก็คิดว่าจะจุ๊บกันหรือว่าหอมก่อนไป ที่ไหนได้เปิดประตูให้ซะงั้น พอเขาไปแล้วนะคะนางเอกก็ได้พูดคนเดียว คนอะไรเท่ไม่มีใครเกิน วันนี้น่าฉันจะตั้งใจทำงาน ระหว่างวันพระเอกก็ยังมานั่งที่ห้อง VIP เพื่อมาคอยมองดูนางเอกทำงาน พวกพนักงานก็ได้บ่นว่าทำไมเขายังนั่งอยู่ที่นั่นล่ะ เขาตั้งใจมาสอดส่องว่าเราเนี่ยทำงานดีไหมหรือเปล่า มองไม่พักตาแบบนี้สอดส่องเราอยู่ชัดๆ รุ่นพี่จึงให้นางเอกนะคะ ไปดูผอ.สักหน่อย ว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มไหม ไปเช็คสถานการณ์มาหน่อยนะเธอจึงเดินเข้าไปถามไม่ทราบว่าคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าไม่งั้นก็รบกวนคุณลุกไปจะดีกว่าถ้านั่งแบบนี้ต่อไปเกรงว่าทุกคนนะเขาจะอึดอัดนะสิซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ต้องสนใจผมหรอกทำงานกันไปได้เลยนางเอกจึงบอกว่าก็คุณยังนั่งกวนใจอยู่แบบนี้จะไม่ให้พวกเราสนใจได้ยังไงเขาก็อ้อนว่าขออยู่ต่ออีกนิดไม่ได้หรอก็คนมันคิดถึงนี่นานางเอกก็ตกใจที่เขาพูดแบบนั้นและกลัวว่าคนอื่นจะมาได้ยินเธอจึงโวยวายว่าผอ.ตอนนี้เราอยู่ในที่ทำงานรีบไปตอนนี้เลยนะทุกคนเขาเก่งจนทำงานไม่ถูกแล้วฉันเองก็ด้วยขอร้องล่ะพระเอกก็น้อยนะคะที่เธอถึงขั้นขอร้องอ่ะให้เขาไปเลยงั้นหรอประธานใหญ่ก็ได้มาถามเตรียมงานครบรอบ100ปีของโรงแรมเป็นยังไงบ้างพอไหวไหมพี่สาวก็ให้พูดถึงรายละเอียดให้เห็นภาพหน่อยว่ากำลังทำอะไรอยู่เพราะเนี่ยมันไม่ใช่งานธรรมดาโรงแรมคิงอ่ะคือรากฐานของคิงกรุ๊ปนะโดยเฉพาะปีนี้เป็นวันครบรอบ100ปีของกรุ๊ปแล้วควรจะเป็นพื้นที่แสดงวิสัยทัศน์เนี่ยยังต้องเชิญบุคลากรภาครัฐมาอีกแต่นายยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างพวกเขาไม่ใช่คนที่จะเชิญแบบฉุกละหุกได้ประธานใหญ่ก็พูดเสริมแกต้องเข้าหาคนของกระทรวงต่างๆพี่แกเนี่ยมีเส้นสายด้านนี้เพียบขอให้เธอช่วยได้ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าพ่อวางใจให้ผมทำนี่นาผมจะเป็นคนเตรียมการเองทั้งหมดตั้งแต่นี้ไปผมจะดูแลทั้งโรงแรมประธานก็ได้บอกว่าพี่แกน่ะดูแลการบินกับการจำหน่ายอยู่ให้แกดูแลโรงแรมก็ได้อยู่หรอกนะแต่ว่าคราวนี้แกต้องแสดงความสามารถออกมาฉันจะดูผลลัพธ์ของงานครบรอบ100ปีก่อนเอาละไงพี่น้องได้เปิดศึกชิงโรงแรมกันแล้วคราวนี้พระเอกก็คือพร้อมสู้กับแบบสุดตัวพอประชุมกันเสร็จเรียบร้อยนางเอกที่เห็นว่าพระเอกน้อยนะคะเธอจึงรีบเรียกให้ออกมาคุยกันหน่อยเขาก็ได้บ่นว่าไหนเราตกลงกันแล้วว่าจะไม่เจอกันในที่ทำงานไม่ใช่หรอเธอก็ได้ถามว่านี่งอนฉันอยู่หรอเนี่ยเมื่อกี้ที่ฉันพูดไปก็เพราะว่าจำเป็นไงเธอจึงเข้าไปกอดเขาเพื่อจะงอนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยดันหลบเธอซะก่อนกลายเป็นว่าเธองอนเขากลับไปแทนแถมยังบอกอีกว่าฉันจะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ชัดเจนด้วยคนฉันน่ะเข้าใจเจตนาของคุณแล้วล่ะพระเอกจึงมาปรึกษาเลขาโนแถมยังอ้างว่าเนี่ยเป็นเรื่องของคนรู้จักของฉันนะหมอนั่นน่ะทะเลาะกับแฟนในที่ทำงานเหตุผลก็คือแฟนเขาบอกว่าอย่ามาทำตัวสนิทสนมในที่ทำงานผู้ชายก็เลยงอนนิดหน่อยแต่ที่ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยก็คือตอนที่แฟนน่ะเข้ามากอดหมอนั่นจากข้างหลังอะหวังจะมาง้อเขาไอ้นั่นน่ะดันสะดุ้งเฮือกคือมันก็ชอบนะแต่มันเผลอหลบเพราะว่าตกใจเลขาโนก็บ่นว่าทำไมทำแบบนั้นล่ะโง่กู้ไม่กลับแล้วมั้งเขาคนนั้นน่ะไม่รู้อะไรเรื่องลักๆเลยนะเนี่ยพระเอกจึงเผลอตะโกนบอกว่าฉันก็รู้เหอะภาพก็ตัดมาที่เลขาได้มาคุยกับพี่สาวพระเอกขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวจะโดนผอ.แย่งทุกอย่างไปนะอย่าประเมินอาวุธชิ้นใหญ่สุดที่ผอ.กูวอนมีต่ำไปอาวุธที่ว่าก็คือความเป็นลูกชายคิมซูมีก็ได้มารายงานมีการติดต่อด่วนมาจากทางอเมริกาเห็นว่าเขาติดต่อคุณไม่ได้เหมือนจะเป็นเรื่องด่วนที่เกี่ยวกับคุณหนูจีฮูซึ่งเธอก็บอกว่าเรื่องนี้ค่อยไว้ที่หลังแล้วก็หันมาคุยกับเลขาต่อนะคะคิงกุ๊บคือของฉันตั้งแต่แรกและต่อไปก็ยังจะเป็นของฉันอยู่นะฉันจะไม่ยอมยกอะไรให้วอนแม้แต่นิดเดียวเราจะยื่นคำเชิญให้พวกบุคลากรวอนเป็นคนจัดงานก็จริงแต่ในนั้นก็จะมีแต่คนของฉันทั้งหมดสุดท้ายวอนก็จะได้ไปแค่เปลือกวันต่อมาพระเอกที่เห็นร้านขายดอกไม้ ก็ทำให้เขานะคะคิดถึงคุณย่าของนางเอกขึ้นมาเขาจึงแวะไปซื้อช่อดอกไม้เอาไปให้ท่านที่ร้านจังหวะนั้นนะคะเขาก็ได้เห็นท่านเนี่ยกำลังยืนเปลี่ยนหลอดไฟแล้วก็เผลอลื่นตกโต๊ะลงมาแต่โชคดีที่เขารีบเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทันซึ่งเขาก็รีบนำตัวท่านส่งโรงพยาบาลคุณย่าก็บ่นว่าพาฉันมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องขี้ปะติ๋วแบบนี้เนี่ยนะกลัวเงินจะเน่าหรือไงเขาก็ได้บอกว่าถ้าคุณย่าไม่มาโรงพยาบาลแล้วจะเป็นยังไงไปแล้วล่ะนี่ข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างที่ผ่านมาเดินได้ยังไงท่านก็งอแงว่าจะกลับบ้านนะคะซึ่งพระเอกก็ห้ามแล้วก็บอกว่าหมอก็บอกแล้วว่าไหนๆมาถึงที่นี่ก็ฉีดยาเข่าทั้งสองข้างเลยแถมคุณย่าก็อายุมากแล้วเขาอยากจะให้ตรวจเพิ่มสักหน่อยไม่ว่าคุณย่าจะพูดยังไงจนกว่าคุณย่าจะยอมให้ฉีดยาและตรวจร่างกายเสร็จห้ามออกจากโรงพยาบาลนี้เด็ดขาดผมจะทำทุกทางเพื่อดูแลร้านให้เองส่วนคุณย่าต้องดูแลร่างกายตัวเองก่อนนะท่านก็ถามว่าแล้วนายมาทำอะไรที่นี่ล่ะมาจากโซลแล้วแวะมาหาที่นี่เนี่ยนะเขาก็ได้บอกว่าพอเห็นดอกไม้เนี่ยผมก็นึกถึงคุณย่าท่านก็ถามว่าเห็นดอกไม้ก็ควรจะนึกถึงคนรักสิมันนึกถึงคนแก่ๆทำไมนายกับซาลังคงมีอะไรในกอไผ่สินะนายชอบหลานสาวของฉันใช่ไหมและก็ได้สารภาพรักไปแล้วหรือยังซึ่งเขาก็ได้บอกว่าผมชอบซาลังในเมื่อใจเราสื่อตรงกันจำเป็นต้องบอกเป็นคำพูดด้วยหรอท่านจึงสอนว่าไม่ว่าคนเราจะใจตรงกันแค่ไหนแต่ถ้าไม่แสดงความรู้สึกจากใจออกมาเป็นคำพูดหลายครั้งคนอื่นอ่ะเขาก็ไม่รู้ด้วยทั้งตอนที่ชอบพอกันหรือแม้แต่ตอนทะเลาะกันก็ด้วยถ้ามีอะไรไม่พอใจต่อกันก็อย่ามัวหยิ่งในศักดิ์ศรีแล้วมาพูดคุยกันตรงๆว่าไม่พอใจเรื่องอะไรแล้วก็รับฟังกันและกันจากหัวใจนั่นแหละวิธีการรักใครสักคนนางเอกที่รู้เรื่องคุณย่าเข้าโรงพยาบาลนะคะจึงรีบมาหาคุณย่าเป็นอะไรไหมเจ็บมากหรือเปล่าหนูบอกให้ย่าเนี่ยเลิกทำงานเพราะว่าหนูก็หาเงินได้แล้วไงจะให้หนูเป็นห่วงไปตลอดเลยหรอรู้ไหมว่าหนูมาที่เนี่ยด้วยความรู้สึกแบบไหนหนูเคยบอกแล้วไงถ้าย่าไม่สบายหรือลำบากอะไรก็บอกหนูมาถ้าไม่มีย่าแล้วหนูจะอยู่ยังไงย่าที่เห็นหลานสาวร้องไห้อย่างหนักจึงยอมใจอ่อนจะฉีดยาแล้วก็ตรวจร่างกายนะคะอยู่โรงพยาบาลจนกว่าหมอจะอนุญาตให้กลับบ้านพระเอกก็ได้มาส่งนางเอกที่ร้านเพราะต้องมาเก็บของที่ร้านให้กับคุณย่าซึ่งเขาก็ได้อยู่ช่วยเธอก่อนกลับอันดับแรกก็คือเปลี่ยนหลอดไฟพอเขาไปสับตัดสวิตช์ไฟเท่านั้นแหละมันก็ช็อตทำให้ไฟดับหมดด้วยความมืดนะคะทำให้ทั้งสองคนมองไม่เห็นแล้วก็ชนกันไปกันมาโชคดีที่นางเอกของเรายังพอมีสติไปหยิบไฟฉายมาได้ทั้งสองคนจึงต้องมานั่งท่ามกลางแสงไฟฉายเธอเห็นนะคะว่านี่มันก็ดึกมากแล้วจึงให้เขากลับไปก่อนก็ได้นะแต่เขาก็ได้บอกว่าผมอยากอยู่ต่อมีแค่ผมคนเดียวหรอที่อยากอยู่ซึ่งเธอก็บอกว่าฉันก็อยากเหมือนกันเขาจึงขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานผมมันซื่อบื้อเกินไปหน่อยผมคิดว่ามีแค่ผมหรือเปล่าที่คิดถึงแล้วก็ชอบคุณก็เลยทำตัวงอแงไปแบบนั้นขอโทษที่ทำให้อึดอัดนะซึ่งเธอก็ขอโทษกับที่พูดจาทำร้ายจิตใจ ทั้งที่ควรจะพูดให้นุ่มนวลกว่านั้นก็ได้ฉันมัวแต่ห่วงสายตาคนอื่นก็เลยอารมณ์อ่อนไหวไปหน่อยเขายังบอกอีกว่าต่อไปถ้าผมทำอะไรผิดคุณงอนผมได้เต็มที่เลยนะผมจะเป็นฝ่ายตามง้อคุณเองถึงจะใช้เวลานานผมก็จะทำให้คุณเนี่ยหายงอนให้ได้อยู่กับผมไม่ต้องเก็บความรู้สึกแสดงมันออกมาตามนั้นได้เลยผมน่ะชอบคุณมากๆเลยนะพอเธอได้ยินแบบนั้นนะคะจึงเข้าไปจูบเขาผู้ชายอะไรจะน่ารักและคลั่งรักขนาดนี้ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะนอนหลับเธอก็ได้แบ่งเขตให้เขานอนซะห่างไกลลิบลิ่วเขาจึงไม่ยอมนะคะจึงดึงเธอเข้ามานอนใกล้ๆเขาก็ได้บอกว่าเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะที่เราได้นอนห้องเดียวกันถึงตอนนั้นนะผมจะจ้องคุณตาเขม่งเหมือนจะให้ตายกันไปข้างแต่ข้างในใจผมก็คิดว่าอะไรกันเนี่ยทำไมฉันชอบนะทำไมเขาน่ารักจังพอมาย้อนคิดดูแล้วผมคงชอบทุกอย่างที่เป็นคุณตั้งแต่แรกซึ่งเธอก็บอกว่าขอบคุณนะที่คุณเนี่ยชอบทุกอย่างที่เป็นฉันเขาก็พูดสวนว่าผมจะอยู่ข้างๆแบบนี้เสมออยู่ในที่ที่คุณหันมาเมื่อไหร่ก็เจอเอื้อมมือมาเมื่อไหร่ก็สัมผัสถึงและทั้งสองคนนะคะก็นอนจับมือกันจนถึงเช้าตอนเช้าพระเอกก็ได้ตื่นก่อนแล้วก็มาจ้องมองเธอไม่ลาสายตาจังหวะนั้นนะคะคุณย่าก็ได้กลับมาบ้านพอดีท่านที่มาเห็นก็รีบเข้าไปโวยวายพระเอกซึ่งเขาก็รีบแก้ตัวว่าผมสาบานได้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผมแค่นอนจับมือแค่นั้นเลยคุณย่าก็บ่นว่าไอ้บื้อเอ้ยเป็นผู้ชายภาษาอะไรจับแค่มือเนี่ยนะคุณย่าก็คือไม่ปลื้มที่จับแค่มืออุตส่าห์มีโอกาสแล้วจากนั้นท่านก็ให้เขาไปตลาดด้วยกันส่วนนางเอกก็ให้จัดการที่ร้านไปพลางๆทุกคนแถวนั้นที่รู้จักท่านนะคะก็เอาของกินมาให้ท่านกันใหญ่ไหนยังจะมาถามว่าพระเอกเนี่ยเป็นใครซึ่งคุณย่าก็บอกว่าเป็นผู้ท้าชิงที่ตามจีบหลานสาวคนสวยของฉันทุกคนจึงมานั่งจับกลุ่มถามตามจีบซาลังของเรามานานแค่ไหนกันแล้วล่ะได้ยินว่าทำงานที่เดียวกับซาลังแล้วมีบ้านเป็นของตัวเองหรือยังซึ่งเขาก็ตอบว่าผมคิดว่ายังไม่จำเป็นที่จะซื้อบ้านทุกคนก็บอกว่าฉันเพิ่งเคยเห็นคนที่บอกว่าไม่จำเป็นที่จะมีบ้านนี่แหละพวกป้าก็คืออวดลูกเขยให้คุณย่ากับพระเอกฟังกันใหญ่คุณย่าจึงช่วยพูดว่าค่อยๆเก็บเงินซื้อเอาก็ได้เธอจะไปห่วงเขาทำไมคุณย่าจึงมานั่งถามพระเอกนะคะว่านายชอบซาลังหลานสาวของฉันตรงไหนซึ่งเขาก็ได้บอกว่าผมมาชอบทุกตรงไม่มีตรงไหนที่ไม่ชอบเลยท่านก็ถามต่อว่าเมนูที่ซาลังชอบที่สุดคืออะไรถ้าเป็นคนที่เราชอบเราต้องรู้ก่อนสิว่าเขาใช้ชีวิตมายังไงและก็เป็นคนแบบไหนเนี่ยไม่รู้อะไรสักอย่างสักแต่พูดว่าชอบจากนั้นนะคะท่านก็พาเขามาที่ธนาคารเพื่อมาเปิดบัญชีเงินออมซื้อบ้านแถมยังเอาเงินตัวเองเนี่ยใส่สมุดเป็นเดือนแรกส่วนหลังจากเนี้ยก็ให้พระเอกเป็นคนออมจ่ายเองพนักงานก็ชมว่าดูแลหลานเขยดีตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอนั่นก็ทำให้เขาดีใจนะคะและรู้ว่าคุณย่าเนี่ยให้ไฟเขียวเขาผ่านเรียบร้อยปากก็บอกว่าเป็นผู้ท้าชิงจีบหลานสาวแต่ก็ยอมรับเป็นหลานเขยแล้วล่ะเขาก็ได้บอกว่าขอบคุณมากนะคุณย่าผมจะขยันออมเงินท่านก็บอกว่าไม่มีบ้านก็ไม่เป็นไรหรอกขยันหาเงินและเก็บไปกับซาลังก็ได้อย่างหงอเพราะเรื่องแค่นี้เลยตั้งใจทำงานและใช้ชีวิตให้เต็มที่พอกลับมาที่ร้านนะคะคุณย่าก็ได้เตรียมอาหารเต็มโต๊ะเพื่อให้หลานๆทานระหว่างที่เขามาส่งนางเอกที่บ้านเขาก็เล่าว่าคุณย่าเนี่ยบอกผมว่าผมเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงหลานเขยเบอร์หนึ่งตอนนั้นพวกเพื่อนสาวก็ได้เดินมาพอดี นางเอกจึงรีบผลักเขาออกไปไกลๆเพราะกลัวพวกเพื่อนจะมาเห็นเธอเนี่ยยืนสวีทกันอยู่เธอยังไม่ได้บอกเรื่องที่คบกับพระเอกให้เพื่อนฟังเลยแต่พวกเพื่อนที่ตาดีจึงเห็นเขาและก็ชวนให้มาดื่มที่บ้านกันต่อดาอึนก็ได้บ่นว่ารู้จักทิปจูงใจใช่ไหมล่ะเราทำงานเอาเป็นเอาตายทั้งเดือนจนทะลุเป้ามาได้คิดว่าจะได้ไปเที่ยวบาหลีสักหน่อยแต่พามาเที่ยวทะเลใกล้ๆแล้วก็มานั่งคาเฟ่เฉยๆส่วนโอพยองก็ได้บ่นหัวหน้าฉันน่าจะช่วยดันให้ฉันน่าเป็นหัวหน้าถ้าเพิ่มยอดขายขึ้นมาได้แล้วฉันก็ทำได้จริงๆแต่ยายนั่นน่ะเงียบสนิทแล้วก็ดันเด็กตัวเองเลื่อนขั้นแทนพระเอกก็ได้ถามว่ายอดขายสินค้าบนเครื่องสำคัญต่อการเป็นหัวหน้าขนาดนั้นเลยหรอซึ่งเธอก็บอกว่าสินค้าปลอดภาษีบนเครื่องทำกำไรได้มหาศาลบริษัทก็กดดันเราขั้นสุดถ้าทีมไหนทำยอดขายแต่ละเดือนไม่ถึงเป้าการประเมินผลการปฏิบัติงานก็จะต่ำไปด้วยถึงจะขายได้เยอะก็ไม่มีค่าแรงจูงใจดาอึนก็ได้บ่นต่อนะคะขนาดยายซาลังได้เป็นพนักงานฝีมือดี2ปีซ้อนยังได้มาแค่เข็มกัดหน้ายิ้มอันเดียวพระเอกก็ได้บอกว่าพนักงานแสนดีได้เข็มกัดมาอันเดียวเนี่ยนะส่วนคุณดาอึนทำยอดถึงเป้าแต่ไม่ได้ไปทริปเที่ยวพักผ่อนตามที่สัญญาส่วนคุณโอพยองได้รับสัญญาว่าจะเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าถ้าทำยอดขายได้ที่1แต่ดันเลื่อนขั้นให้คนอื่นแทนบริษัทควรให้รางวัลคุ้มค่ากับพนักงานที่ตั้งใจทำงานสินี่มันเป็นความผิดของบริษัทชัดๆไหนความผิดเจ้านายที่ไม่รักษาสัญญาด้วยผมจะรับผิดชอบและทำให้มันถูกต้องไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามพวกเพื่อนสาวก็ได้สงสัยนะคะตำแหน่งหัวหน้าแผนกจะมีสิทธิ์อะไรขนาดนั้นเลยหรอแต่พวกเธอก็ชมเขาไม่หยุดที่เข้าอกเข้าใจกันและกันและก็บอกว่าหัวหน้าโนเนี่ยควรจะไปเป็นผอ.ซะพอเขามาทำงานก็รีบยื่นข้อมูลให้กับเลขาโนเตรียมทริปเที่ยวเมืองนอกให้สามสาวด้วยล่ะเพราะพวกเธอเป็นพนักงานดีเด่นของเราบริษัทควรตอบแทนคนที่ขยันทำงานทุกคนก็ได้มาที่สนามบินเพื่อเตรียมตัวไปทริปเที่ยวต่างประเทศโดยมีพระเอกนะคะจะร่วมเดินทางไปด้วยสาวๆก็ต่างขอบคุณเพราะคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะไปคุยกับเบื้องบนจึงให้ได้รับทริปนี้มาก่อนจะไปขึ้นเครื่องนะคะเลขาโนก็จะไปด้วยจังหวะที่เขาจะเรียกพระเอกว่าผอ.พระเอกจึงรีบวิ่งไปปิดปากเพราะกลัวว่าสองเพื่อนสาวเนี่ยจะรู้ความจริงว่าเขาเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าโนแต่เป็นผอ.ซะงั้นเขาก็ถามว่านายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเลขาโนก็ได้บอกว่านี่เป็นทริปของพนักงานดีเด่นเบอร์หนึ่งผมก็เป็นเลขาเบอร์หนึ่งก็ต้องได้ไปด้วยสิพระเอกจึงต้องจำใจโกหกและแนะนำว่าเลขาโนคือหัวหน้าฝ่ายยูซังซิกเป็นผู้เตรียมทริปทั้งหมดซึ่งเป็นหัวหน้าของเขาอีกทีเลขาโนก็คือสวมบทบาททำตัวเป็นหัวหน้าพระเอกซะเลยไหนๆก็ได้โอกาสละแล้วทั้งหมดนะคะก็ได้ออกเดินทางไปทริปเที่ยวต่างประเทศโดยทั้งหมดก็เลือกมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะซึ่งทุกคนก็ต่างตื่นเต้นและสนุกสนานกันใหญ่เลขาโนก็ได้จองห้องพักเอาไว้2ห้องสำหรับผู้ชาย1ห้องแล้วสาวๆอีก1ห้องพระเอกจึงเข้ามาบ่นว่ามากันตั้ง5คนก็จองไป5ห้องเลยสิเพราะว่าฉันเนี่ยนอนร่วมเตียงกับนายไม่ได้เด็ดขาดหรือไม่ก็เปลี่ยนโรงแรมไปเลยและจงจำไม่ขึ้นใจว่าฉันเนี่ยคือผู้อำนวยการสาวๆก็ลงไปเล่นน้ำและชมกันใหญ่ว่าที่พักที่เนี่ยคือเลิศมากขอบคุณที่หาที่พักเจ๋งๆแบบนี้มาได้พระเอกที่เห็นว่าทุกคนนะชอบที่พักที่นี่จึงยอมจะให้พักที่นี่ก็ได้ และจะไม่ทำการเปลี่ยนโรงแรม แล้วทั้งหมดนะคะก็ได้มาเล่นน้ำด้วยกัน ระหว่างที่เล่นน้ำกันเสร็จพระเอกก็ได้ส่งข้อความหานางเอกนะคะ เดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์และชิ่งกันไป2คนนะ เธอก็ถามว่าเรามากันเป็นกลุ่มจะทำแบบนั้นได้หรอ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าได้แน่นอน การท่องเที่ยวก็คืออิสระ เธอจึงถามต่ออีกว่าเราจะไปที่ไหนกันหรอ ซึ่งเขานะคะก็บอกว่าเดี๋ยวไปก็จะรู้เอง เลขาโนก็ได้เตรียมเสื้อทีมมาให้ทุกคนได้ใส่ แล้วก็พามาร้านเด็ดร้านดังก๋วยจับยวน ด้วยความที่เหมือนจะลืมตัวนะคะ นางเอกก็ได้ป้อนก๋วยเตี๋ยวให้กับพระเอกแถมยังทำเสียงสอง ทุกคนจึงจ้องเป็นตาเดียวกันหมด และก็ถามว่าเมื่อกี้มันคืออะไรสองคนนั้นจึงแถว่าไม่มีอะไรสักหน่อยแค่แบ่งให้ทานกันเฉยๆ แถแบบนี้คิดว่าใครจะเชื่อกันละนั่น ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ทั้งหมดยังไปเที่ยวเดินตลาดกันต่อ ได้ของกินกันมาเต็มไม้เต็มมือเลยแหละ พระเอกก็ถามว่าเมื่อกี้เพิ่งทานกันมาเอง จะทานทั้งหมดนี้ลงได้ยังไง พูดยังไม่ทันขาดคำก็ทานกันสักเกี้ยง ที่ตลาดก็มีเด็กๆนะคะ มาเปิดหมวกร้องเพลง จังหวะที่ทุกคนเผลอ พระเอกกับนางเอกก็แอบยืนจับมือกันอยู่ข้างหลัง คิมซูมีก็มารายงานกรรมการ ท่านผอ.กูวอนพาพนักงานดีเด่นจากโรงแรมคิงแอร์และก็คิงแฟชั่นไปเที่ยวทริปจูงใจ เธอจึงหันไปถามเลขาว่ามีอะไรในคิงกรุ๊ปที่ฉันไม่รู้ด้วยหรอเนี่ย แถมเกี่ยวกับค่าจูงใจอีกด้วย เขาจึงจะรีบตามสืบดูให้นะคะ ภาพก็ตัดมาที่ทุกคน ระหว่างที่เที่ยววันแรกกันอย่างแสนเหนื่อยจึงกลับมาหลับสลบไสลกันที่โรงแรม มีเพียงพระเอกกับนางเอกที่แอบออกมาเจอกัน จังหวะที่ทั้งคู่กำลังย่องออกมา ก็ได้เผลอเดินชนกันจนเกือบจะล้ม แต่โชคดีที่พระเอกนะคะคว้าตัวรับเธอเอาไว้ได้ทัน เขาได้เอามือปิดปากเธอไว้ เพราะกลัวว่าเธอจะกรี๊ดแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยตื่น เขาก็ถามว่ายังไม่นอนอีกหรอ ซึ่งเธอก็บอกว่าฉันรอคุณอยู่น่ะ เขาก็พูดสวนว่าผมก็เหมือนกัน เธอก็ได้บอกว่าตั้งแต่สมัยมหาลัยมา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆ ฉันไม่เคยไปเที่ยวเมืองนอกกับเพื่อนเลยสักครั้ง ไม่เคยไปไหนกับคุณย่าเลยด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยฉันใช้ชีวิตยังไงกันเนี่ย เขาก็ได้บอกว่าตอนนี้ก็ได้มาแล้วนี่ไง เราจะไปเที่ยวด้วยกันอีกเยอะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้น เธอก็บอกว่าดีใจจังที่เราได้อยู่กันสองคน แบบนี้ค่อยเหมือนมาเที่ยวกันหน่อย ก่อนหน้านี้ฉันนึกว่ามาค่ายฝึกซะอีก เขาก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้อีกนะ ผมจะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน แล้วทั้งสองคนก็ได้ลงไปเล่นน้ำด้วยกันตอนดึก ด้วยความที่บรรยากาศนี่คือโคตรแสนจะโรแมนติก ทั้งสองคนจึงค่อยๆเข้าไปจูบกันอย่างดูดดื่ม ทางโลอุนนะคะ ที่เห็นโอพยองลงรูปเที่ยวอย่างสนุกสนาน เขาจึงส่งแชทไปถามว่ารุ่นพี่เย็นนี้ทำอะไรกันหรอ ภาพก็ตัดมาในตอนเช้าเลขาโนได้มาปลุกเรียกทุกคน เพื่อขอประกาศกำหนดการเที่ยว เราจะเริ่มจากการทัวร์วัดอรุณ ซึ่งทุกคนก็คือตื่นเต้นกับการมาวัดอรุณมากๆ เรียกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยได้เยอะเลยแหละ ระหว่างนั้นก็หาร้านอร่อยๆทาน แล้วก็ไปช้อปปิ้งที่ไอคอนสยาม แล้วปิดท้ายวันด้วยล่องเรือปาร์ตี้มื้อเย็น ซึ่งล่องเรือเนี่ยก็มีคนต่อแถวยาวเหยียด พระเอกที่เห็นว่าจังหวะนี้แหละเหมาะที่สุดสำหรับการแอบกันไป2คน เขาจึงจับมือนางเอกแล้วพาวิ่งออกมาจากตรงนั้น แต่ที่ไหนได้คนที่เขาจับมือลากพามาเนี่ยดันเป็นเลขาโนซะได้ เล่นเอาแผนการที่เขาเตรียมเอาไว้พังไม่เป็นท่า ระหว่างที่ทุกคนนะคะปาร์ตี้ล่องเรือนางเอกก็ออกมายืนคุยกับพระเอก2ต่อ 2 เธอก็ถามว่ายังเจ็บใจอยู่อีกหรอเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าผมนี่มันโง่ชะมัดทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทุกอย่างพังเละไปหมดเพราะว่าเลขาโนคนเดียวเลยซึ่งเธอก็บอกว่าแต่คุณก็เท่อยู่ดีนะระหว่างที่ทั้งหมดนะคะมานั่งคุยเล่นกันจู่ๆโลอุนก็ได้มาเซอร์ไพรส์โอพยองก็ถามว่านายมาที่นี่ได้ยังไงซึ่งเขาก็ได้บอกว่าผมแวะมาหาเพราะว่ามาแถวนี้พอดีผมมีเวลาพักหลังจากบินมากรุงเทพก็เลยอยากจะมาเจอรุ่นพี่น่ะทุกคนก็คือเข้าขากันมากเปิดทางให้โลอุนเนี่ยเข้ามาร่วมโต๊ะและก็นอนที่พักเดียวกันกับพวกเราได้ก่อนจะกลับทุกคนก็ได้ออกมาดูน้ำพุและเล่นน้ำตรงนั้นกันจนเปียกไหนนางเอกกับพระเอกจะยืนกอดกันตรงน้ำพุที่แสนจะสวยงามไปอีกแต่ใครมันจะไปรู้ว่าโลอุนเนี่ยจะต้องมานอนห้องเดียวกันกับพระเอกแถมเขายังพูดคุยกับเลขาโนเนี่ยผ่านหน้าพระเอกไม่เลิกพระเอกจึงทนไม่ไหวนะคะปิดไฟและให้นอนกันได้แล้วเลขาโนก็บ่นไม่หยุดแถมยังบอกว่าฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายส่วนนายเป็นหัวหน้าแผนกเล่นเอาพระเอกต้องลงโทษหยิบหมอนเนี่ยตีเลขาโนซะเลยฉันทนนายมาทั้งวันแล้วนะทั้งพวกสาวๆก็ได้แซวโอพยองที่มีหนุ่มรุ่นน้องมาตามจีบแล้วก็บินมาหาถึงที่พอถึงช่วงเช้าตู่โลอุนก็ต้องไปทำงานต่อนะคะเขาจึงค่อยๆย่องออกไปไม่ให้ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นเขาซึ่งตอนนั้นโอพยองก็ได้เตรียมอาหารเช้าไว้ให้ไหนยังเขียนโน้ตบอกว่าก่อนไปก็อย่าลืมทานด้วยล่ะเล่นเอารุ่นน้องนะคะยิ้มปากแทบฉีกแทบถึงหูตอนเช้าทุกคนก็มาโวยวายว่าซาลังหายไปไหนก็ไม่รู้ไหนพระเอกก็ยังจะหายไปอีกด้วยก่อนที่ทั้งสองคนจะออกไปก็ดันถูกพวกเพื่อนสาวและเลขาโนเห็นพอดีคราวนี้ก็เป็นตาที่คู่รักเนี่ยเขาจะไปเที่ยวกัน2ต่อ2แล้วพระเอกได้เตรียมเซอร์ไพรส์จองร้านอาหารไทยที่เห็นวิวสวยงามเธอก็ได้บอกว่าฉันไม่เคยหวังอะไรมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฉันกลัวว่าถ้าหวังและโลภอยากได้อะไรสิ่งที่มีค่ากับฉันน่ะอาจจะหายไปแต่ฉันชักอยากจะโลภขึ้นมาเรื่อยๆฉันมีความสุขมากจนไม่รู้ว่ามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขขนาดนี้เลยไหมก็เลยหวังว่าอยากจะมีความสุขแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆซึ่งเขาก็ได้บอกนะคะโลภกว่านี้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าอยากจะทำอะไรอยากมีอะไรหรืออยากเป็นอะไรคุณโลภได้ทั้งนั้นทำแบบนั้นได้เลยและเขาก็เล่าเรื่องของตัวเองให้เธอฟังนะคะผมกับพี่สาวเราอะคนละแม่กันพ่อมีผมหลังจากที่แต่งงานใหม่แม่ผมมาหายไปตั้งแต่ผมยังเด็กจู่ๆวันหนึ่งอะก็หายไปโดยที่ไม่บอกอะไรสักคำผมร้องไห้โวยวายเรียกหาแม่แต่ทุกคนกลับเอาแต่ยิ้มนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมคิดว่ารอยยิ้มดูเหมือนปีศาจคนรอบตัวผมไม่มีใครแสดงสีหน้าที่แท้จริงเลยสักคนแต่แล้วคุณก็ปรากฏตัวพร้อมกับสีหน้าที่แท้จริงเธอก็ถามว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอแม่คุณหรอกหรอได้ข่าวข่าวท่านบ้างไหมซึ่งเขาก็บอกว่าตามหายังไงก็ไม่เจอร่องรอยอย่างกับว่าไม่เคยอยู่บนโลกนี้ตั้งแต่แรกพอไม่รู้ว่าท่านทิ้งผมไปหรือว่ามีเหตุจำเป็นอะไรผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมควรจะคิดถึงหรือว่าโกรธแค้นท่านดีเธอก็ได้บอกว่าท่านต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกเรามาตามหาด้วยกันนะซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ผมแค่อยากรู้ไม่ได้อยากเจอท่านหรอกแถมตอนนี้ก็ไม่อยากรู้เท่าไหร่แล้วด้วยซ้ำพอทั้งสองคนออกมายืนชมวิวข้างนอกเธอก็ได้เข้าไปกอดเขาจากทางด้านหลังซึ่งเขาก็ขอบคุณนะที่เธอเข้ามาหาผมแล้วเธอก็ขอบคุณเขากลับที่คุณก็เข้ามาหาฉันเหมือนกันจากนั้นเขาก็จะพาเธอไปนั่งรถ VIP ไปเที่ยวข้างนอกกันต่อแต่รถที่ว่าเนี่ยก็กลายเป็นรถตุกๆซะได้ ทั้งสองคนจึงนั่งรถตุกๆชมวิวกลางคืนของกรุงเทพนึกว่าจะไม่สนุกแต่ที่ไหนได้ทั้งคู่ก็ enjoy และสวีทหวานกันมากพอเธอเห็นพระจันทร์เต็มดวงจึงอธิษฐานใหญ่นะคะยังไม่พอแค่นั้นนะเขายังเตรียมดินเนอร์สุดหรูไว้ให้เธออีกด้วยเขาก็ถามว่าก่อนหน้านี้ตอนพระจันทร์เต็มดวงอะคุณอธิษฐานว่าอะไรหรอซึ่งเธอก็บอกว่าขอให้ฉันมีความสุขเหมือนอย่างตอนนี้แล้วคุณล่ะอธิษฐานอะไรซึ่งเขาก็บอกว่าผมไม่ได้ขออะไรเลยเพราะผมไม่อยากได้อะไรอีกแล้วผมมีคุณอยู่แล้วจะต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกล่ะแต่ผมมาบอกขอบคุณที่ส่งคนที่ล้ำค่ามาให้ผมผมรักคุณนะซาลังซึ่งเธอก็บอกว่าฉันก็รักคุณเหมือนกันและทั้งสองคนก็ค่อยๆเข้าไปจูบกันอย่างดูดดื่มคู่เนี่ยก็มีแต่คำว่าสวีทหวานและคลั่งรักกันจริงๆแบบนี้เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปเราต้องมารอรับชมในตอนหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย